สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินเปล่า ติดถนนใหญ่ทางหลวงเส้น 108 เชียงใหม่สันป่าตองนะคะ เป็นฝั่งขาเข้าเมืองค่ะ เนื้อที่ประมาณเกือบ 7 ไร่นะคะ ขายตารางวาละ 10,000 บาท ราคานี้ต่อรองได้ค่ะ ระดับที่ดินสูงเท่าถนนนะคะ หน้ากว้างติดถนน 50 เมตร ห่างจากทางเข้าโรงพยาบาลสันป่าตอง 500 เมตรค่ะ ห่างกาดงัว 3 กิโลนะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 25 กิโล ตั้งอยู่เขตตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบเขตที่ดินคร่าวๆตามเส้นเหลืองเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะคะ แปลงนี้แนะนำค่ะ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ